สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูวิธีการส่งเหรียญข้าม network นะครับ เป็นเหรียญ Dopple นะครับ จาก Binance Smart Chain ไป Polygon Network นะครับ ซึ่งทาง Dopple เนี่ยเพิ่งประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยสามารถส่งเหรียญ Dopple นะครับ ข้าม chain ไป Polygon ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาทำพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับไม่ได้จัดทำขึ้นเพื่อแนะนำการลงทุนหรือว่าเชิญชวนซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลที่คิดว่าน่าสนใจและน่าจะเป็นประโยชน์เพื่อนๆนะครับ ยังไงมาติดตามแล้วตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ อ่าอย่างที่บอกไปนะครับว่า Dopple เนี่ยเพิ่งประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราสามารถส่งเหรียญข้าม network ได้นะครับ หลากหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Notchbit หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลอง ใช้ แพลตฟอร์ม twindex นะครับ ว่าการส่งข้าม chain เนี่ยทำอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเพื่อนๆต้องมีเหรียญ Dopple ก่อนนะครับ ซึ่งผมทำการ swap ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการกดลิงก์นะครับ Polygon twindex นะครับ ก็จะรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยหากเพื่อนๆใช้ MetaMask นะครับ เราต้องทำการ add network ก่อนนะครับ ซึ่งการ add network เนี่ยผมได้ทำวิดีโอไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เป็นการฟาร์ม Polygon ครับ ยังไงเพื่อนๆลองไป กดดูได้นะครับ อ่าเดี๋ยวทีนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับจาก Network Smart Chain นะครับ มาเป็น Matic นะครับ หรือว่า Polygon นะครับ อ่าตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น Matic นะครับ เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะ เพราะว่า MetaMask เนี่ยจะปิดบังการมองเห็นอยู่นะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็เข้าไปที่ Bridge นะครับ อ่าคราวนี้หน้าจอก็จะขึ้นมานะครับ อ่าตอนนี้ผมผมมีเหรียญ Dopple บน Polygon เป็นศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนกลับไปเป็น Binance Smart Chain อีกทีนะครับ เพราะว่าเราตั้งใจว่าจะส่ง เหรียญ Dopple ใน Binance Smart Chain ไป Matic นะครับ อ่ะตอนนี้มาแล้วนะครับว่า เราจะสามารถส่ง เหรียญ Dopple ได้จำนวนหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะขอส่งสัก ห้าสิบเหรียญแล้วกันนะครับ อ่ะก็จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง Dopple นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลอง กดดูนะครับ ค่าธรรมเนียมในการ approve นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ สอง บาทนะครับ ผมกด unlock wallet จากนั้นเนี่ยก็กด transfer เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ผมกด transfer นะครับ ค่าธรรมเนียมการ bridge อยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่ง Dopple นะครับ ในที่นี้นะครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ แล้วเราก็จะเสียค่าแก๊สปกตินะครับ ก็ประมาณอย่างที่กล่าวไปครับ ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สอง ดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตอนนี้ network ของ Matic มาหรือยังนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะลอง swap เหรียญ Dopple เป็น Matic นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะลอง swap เหรียญนะครับ อ่าจาก M Dopple เป็น Matic นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลอง swap swap ประมาณสัก ยี่สิบ เหรียญนะครับ ก็ต้องมีการ approve นะครับ ค่าธรรมเนียมเนี่ยก็ถูกมากนะครับ ไม่ถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ ก็เป็นหลักสตางค์นะครับ ก็แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับสำหรับเมื่อกี้เนี่ยผมมีปัญหาเพราะว่าผมใช้กระเป๋าเป็นกระเป๋าใหม่เลยนะครับ ซึ่งไม่มีเหรียญ Matic เลยนะครับ ก็ต้องทำการโอนเหรียญ Matic มาให้มีไว้สำหรับการจ่ายค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็ทำการ swap ทำการ swap นะครับ ค่าธรรมเนียม Polygon ถูกมากนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนผมรู้สึกว่ามันช้าลงนะครับ เทียบจากเทียบกับเมื่อก่อนที่ผมใช้งานเนี่ย ตอนนี้ช้าลงไปน่าจะพอๆกับ Binance Smart Chain นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเร็วมากนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า ว่าตอนนี้มี pool อะไรบ้างนะครับ ผมเข้าใจว่าทาง Dopple นะครับกับ Twindex เนี่ยเขาตั้งใจจะ add liquidity ให้ทำฟาร์มก่อนนะครับ โดยฟาร์มแรกเนี่ยจะเป็น Dopple กับ Matic นะครับ ใช่ครับ นี่นะครับ แต่ว่ายังไม่มี เอ พี อาร์ กับ ที วี แอล บอกนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะมีการ ผมเข้าใจว่าเดี๋ยวจะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า อ่าก็ยังไม่มีบอกนะครับว่า ว่าเราจะฝาก liquidity แล้วจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองมาติดตามกันอีกทีนึงนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงรบกวนเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วกดติดตามช่องทางต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Blockdit นะครับ แล้วก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับ ในกลุ่ม Cryptowolves นะครับ หรือว่าหมาป่าและคริปโตนะครับ ใน Line Open Chat นะครับ แล้วก็ Telegram นะครับ แล้วก็ใครยังไม่มี Account Binance นะครับ สามารถกดสมัคร Link ด้านล่างนะครับ รับส่วนลดค่าธรรมเนียมรวมกับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ